สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แพน Love Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะ วันนี้แพนจะมาทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะคะเป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะJustice มันจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้น อะไรที่มันไม่ชัดเจน มันก็อาจจะมีการชัดเจนขึ้น หรือได้รับคำตอบที่รอคอยคำตอบนั้น ก็ ไม่รู้ว่ามันจะโดนกับใจ หรือว่ามันจะเป็นคำตอบที่ทิ่มแทงใจก็ไม่รู้นะคะ แต่มันเป็นเช่นนั้น แล้วก็ ตัวคุณเผื่อใจไปแล้วแหละ ตัวคุณ มีความรู้สึกว่า ไม่ว่าจะผลออกมาเป็นยังไง คุณก็จะยอมรับกับมันอะแต่ก็ หวาดหวาดอยู่เหมือนกันอะ กับการที่ไม่รู้แล้วก็ยังไปต่อได้ แต่ถ้ารู้แล้วมันดี มันก็ยิ่งดีใช่ไหมแต่ถ้ารู้แล้วมันตรงกันข้ามกับที่คิดเนี่ย คุณก็กลัวแหละ อย่างน้อยๆอ่ะมันต้องส่งผลกระทบอย่างแน่นอน แต่ตัวคุณอ่ะเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่เขาเรียกว่าไง มองไปข้างหน้าเสมอแหละ มันก็ต้องมีบ้าง ถ้าเกิดมัน ออกมามัน เป็นในแง่ลบหรืออะไรเงี้ย ก็ส่งผล แต่ส่งผลไม่นานเพราะอะไร ไพ่ที่บอกก็คือเป็นผลบวก นั่นก็คือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun ก็คือความสัมพันธ์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้ในรูปแบบไหน The Star ดีขึ้น มีความกระจ่างมากขึ้นนะคะ ก็คืออะไรที่คุณคิดเอาไว้ มีแนวโน้มที่จะสมหวังอะทั้ง The Sun ทั้ง The Star มันเป็นไพ่ที่ดีมากๆในสำรับเลยอะ สิ่งที่คุณรอคอยจากเขาก็คือความชัดเจน หรือว่าการที่เขาอะมาแสดงออกซึ่งความรักให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำหรือการที่อย่างน้อยๆความสัมพันธ์มันได้คืบหน้าหน่อยหนึ่งก็ยังดี ดีกว่าไม่รู้อะไรเลย มันจะมีการเปิดโอกาสเปิดฉากขึ้น นะคะ แล้วก็ในบรรดาตัวเลือกอะไรต่างๆ ที่เขาไปเสียเวลาอยู่นานน่ะ หรือตัวเขามีการคัดเลือกอยู่นานในใจเขาอะ ไม่ตัดสินใจสักทีอะตอนนี้แหละ Justice ก็คือเขาตัดสินใจอย่างมั่นคงแล้วก็แน่วแน่ด้วยแหละ ว่าการตัดสินใจครั้งนี้เขาจะต้องลงมือทำด้วย ไม่ใช่เพียงแต่ตัดสินใจแล้วก็ยังคงเหมือนเดิม ไพ่พยายามก็มานะคะ พยายามที่จะทำให้ดี เพื่อหวังผลกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันจะเกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วย นั่นแสดงว่าเขาจะ take action ในลักษณะที่การให้เขาเรียกว่าการให้สถานะ การให้ความยุติธรรม การให้ความชัดเจนเกิดขึ้น แล้วตัวคุณก็พร้อมแล้วแหละที่ตัดสินใจในคราวนี้เช่นกัน คือคุณตั้งดาบว่าถ้าไม่ชัดเจนก็คือไปดีกว่า ฉันไม่อยากที่จะเป็นคนในความลับหรือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ฉันจะกลายเป็นผู้หญิงที่เก่งและแกร่งตัวจริงเท่านั้นที่ฉันจะเป็น